สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเหมือนเดิมครับ เจอกันที่เดิมเช่นเดิมนะครับผมบริษัทธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ บริษัทของเราเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์นะครับวันนี้นะฮะผมมีรถ rare item นะครับที่ราคาไม่แรงเป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะครับ จะมารีวิวให้ลูกค้าดูหนึ่งคันนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งเข้าใหม่แตะร้านสดๆร้อนๆนะครับ ตัวรถเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวผมพาชมเลยว่ารถนะฮะที่เข้าใหม่ของทางเราเนี่ยที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเนี่ยจะมีอ่าสภาพ body นะครับภายนอกภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ไฮบริดนะคันนี้นะครับผมขายในราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับผมซื้อสดไม่มีแวตนะ เพราะว่าเป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบุคคลนะที่ได้มานะครับ ซื้อสดจะไม่มีแวตนะครับผมใครที่กำลังตามหาตัวไฮบริดพรีเมียมโฉมนี้อยู่นะครับ ก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับ คัดรถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆครับ warranty โครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไมล์เดิมไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปเลยครับ สีดำสวยๆดุๆแบบนี้ครับ หน้าไฮบริดนะครับ กระจังหน้าเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ เป็นโครเมียมสวยๆ ตัวโลโก้โตโยต้าเนี่ยจะคลุมโทนด้วยสีฟ้านะครับผมส่วนป้ายทะเบียนหนึ่งขอไข่ รอจุฬาเก้าห้าห้า กรุงเทพมหานคร ผมให้ป้ายนี้ไปเลยนะฮะผมให้ป้ายนี้ไปเลยนะครับผม ส่วนชุดโคมไฟหน้าครับ เดิมโรงงานแบบโปรเจคเตอร์คู่นะครับ ภายในจะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์สองดวงนะครับผมไฟสว่างมากนะ ผมบอกเลยว่าตอนกลางคืนสว่างมาก จะเป็นไฟสีขาวนะครับ เป็นเหมือนแบบว่าตัวซีนอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโครมเดียวกันนะครับ ส่วนด้านล่างครับตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็นไฟสีส้ม ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สองจุดนะก็ตัวรถนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะดูได้เลยนะครับ ก็ ยังมีร่องรอยนะครับ จากลูกค้าเก่านะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมปรับงานเก็บสภาพให้นะฮะแต่ว่าดูตัวรถได้เลยไม่มีรอยกระทบนะครับรถสวยรถเดิมครับคันนี้ไมล์สองแสนสองหมื่นโลนะสองแสนสองหมื่นโลสำหรับ สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทถ้วนครับ ป้ายแดงเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณอ่าน่าจะเกือบเกือบล้านสี่นะสำหรับรุ่นนี้นะล้านสี่ล้านห้าเลยนะ ก็ราคาเนี่ย จากป้ายแดง drop ลงไปเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ลูกค้าได้ตัวท็อป ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยเจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ หลังจากเปลี่ยนมาเขาเพิ่งวิ่งไปได้ สามหมื่น โลเท่านั้นก็ต้องบอกว่าใช้งานกันยาวๆนะครับผมสำหรับล้อและยางครับ คันนี้เป็นแม็กติดมากับตัวรถขอบ สิบเจ็ด นะล้อแม็กอลอย ห้า รูดิสเบรก สี่ ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ รัดด้วยยางมิชลินนะฮะปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ สามสิบแปด นะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับ ตัวรหัสยางก็ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ ดอกยางเหลือๆนะครับ ยังพร้อมใช้อยู่ โครงสร้างซุ้มล้อครับ ดูได้เลยนะฮะ โครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆครับนะว่าวโช้คเดิมครับ ตาปั๊มไฮบริดสวยๆ เดิมๆ เนียนๆ แบบนี้นะฮะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ตัวกุญแจเนี่ยจะเป็นอ่าเป็น smart keyless นะครับ จะเป็นดอกแบบนี้นะ สำหรับตัวไฮบริด Camry Hybrid นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เสา เอ บี ซี ครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ เสา B เนี่ยจะเป็นสีดำ piano black นะครับ มือเปิดเป็น smart entry นะครับ สีเดียวกับตัวรถตกแต่งขอบโครเมียมสวยงาม ก็มีร่องรอยสะเก็ดเม็ดหินมาบ้างนะครับ เล็กน้อยนะ ก็เดี๋ยวปรับสภาพเก็บงานขัดสีให้ใหม่นะครับผม ส่วนภายในนะครับ จะเป็นโทนสีดำตกแต่งลายไม้นะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีแอร์ มีช่องระบายอากาศนะครับ อยู่ในตัวเบาะนะสำหรับรุ่นนี้ครับ ส่วนโครงสร้างเสาบีก็เดิมๆเลย หัวน็อตประตูครับ ด้านบนด้านล่างไม่มีแกะนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบถ้วนครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานครับ ปี สองพันสิบสอง นะ ปีผลิตจด สิบสอง ตรงปีนะครับ ส่วนเม็ดอาร์ตกระดูกงูก็เม็ดกลมสวยอย่างนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์ตหุ่นยนต์นะครับผมนะ เม็ดอาร์ตหุ่นยนต์นะครับผมก็เรื่องงานสีเนี่ยคันนี้มันก็มีเก็บมาบ้างนะครับ ตามสภาพของตัวรถเนาะรถสีดำปี สองพันสิบสอง นะครับผมแต่ว่าตัว body เนี่ยเราคัดให้แล้วนะครับ ไม่มีกระทบหนักพลิกคว่ำจมน้ำไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบได้ครับ ด้านหลังสวยๆแบบนี้นะครับ แน่นอนครับ ตัวพรีเมียมเบาะด้านหลังเนี่ยจะต้องมีแผง control ควบคุมเบาะหลังนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ ตัวไฮบริดพรีเมียมนะ แล้วก็ออปชันของเขาเนี่ยล้นเหลืออยู่แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมนะแล้วปรับเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็ใช้ควบคู่อัตราเฉลี่ยความสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากนะคะ ระยะวิ่งของคันนี้เนี่ย พอๆกับรถอีโก้คาร์เลย ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ โลลิตรเลยนะครับผม แต่ว่าลูกค้าได้รถ segment ที่เป็น size body ใหญ่นะครับ สมรรถนะการขับขี่ที่ดีนะครับ และ Toyota Camry คันนี้ผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์อยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังเดิมครับ ฝาท้ายเดิมแท้สูตรโรงงานนะครับผมคิ้วฝากระโปรงท้ายตกแต่งด้วยโครเมียม โลโก้เป็นโทนสีฟ้าเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็มีกล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถครับ กันชนด้านล่างเนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดซ้ายขวานะครับ ก็มีรอยมาบ้างเล็กน้อยนะสำหรับตัวกันชนหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้นะครับผมแล้วก็มีไฟทับทิมนะครับ ไฟท้ายของตัวไฮบริดจะเป็นเอกลักษณ์นะฮะ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะเป็นแบบว่าทรง diamond ประมาณนี้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะสำหรับคันนี้นะครับผมฝากระโปรงท้ายก็เปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บของกัน สำหรับ Toyota Camry นะครับ Hybrid เนี่ยห้องเก็บของของตัวโฉมนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวหน้า All New เนี่ย เขาจะดูเล็กลงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากนะครับตัวปั่นพลังงานไฟฟ้าพลังงานเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ เบาะเนี่ยจะไม่สามารถเปิดหรือพับได้นะครับ ตัวแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยจะอยู่ที่มุมขวาของตัวรถนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมาดูโครงสร้างรอยซีลก่อนนะครับ ซีลเดิมเชื่อมเดิมครับ สีสวยๆ คมๆ แบบนี้นะครับผมตามสไตล์ Camry เลยนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ยางอะไหล่นะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กลายเดียวกับด้านนอกครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับ ที่ติดมากับตัวรถก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ ซีลด้านหลังเดิมนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา นะฮะไม่มีกระทบแน่นอนนะครับคันนี้นะรับประกันเลยนะครับรถโครงสร้างหลักเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เดิมไม่แท้ตรวจสอบได้ครับผมนะ รอยซีลรางน้ำด้านหลังเนี่ยเม็ดอาร์ตคมสวยชัดเจนหมดนะครับผมเม็ดอาร์ตหุ่นยนต์กลมๆสวยๆชัดเจนหมด นะครับใครสนใจก็สอบถามมาได้นะคันนี้ใครหาอยู่ก็ด่วนเลยนะผมก็เป็น rare item ที่หายากๆอีกหนึ่งคันนะครับที่หายากๆอีกหนึ่งคันเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ สตาร์ทแล้วนิ่งมากนะครับนิ่งแล้วก็เงียบนะครับผมออปชั่นของตัวปี สองพันสิบสอง เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเทียบกันนะครับกับตัวปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย จะเป็นออปชั่นที่ไม่ต่างกันนะครับจะแตกต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าคันนี้มันเป็นตัวท็อปสุดแล้วต้องบอกว่ามัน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 แทบจะเทียบเท่ากับตัวปีใหม่ๆเลยนะครับแค่รูปโฉม body เนี่ยของตัวโฉมใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเฉยๆนะแล้วก็มีออปชันเช่นพวก Adaptive Cruise Control เพิ่มเข้ามานะครับพวกอ่าล็อกเลนเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับคันนี้เนี่ยมันยังไม่มีนะครับสำหรับปี สิบสอง Memory Seat เบาะครับเซตหน่วยความจำเบาะสองเซตเหมือนเดิมครับกระจกเป็น Full Auto มี Central Lock ครับผม Park Sensor รอบตัวรถมีให้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่มี บี เอส เอ็ม นะครับหรือ Blind Spot นั่นเองนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังครับด้านบนตกแต่งลายไม้นะก็ร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กน้อยก็เดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่นะครับผมตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เพื่อรับสายวางสายได้นะครับมีระบบ Cruise Control นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะผมสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมลองกดเล่นดูแล้วอ่ะก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แบบนี้เลย นะอันนี้ผมกดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัววิทยุนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ เลขไมล์นะครับสองแสน สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่โลนะครับ ไมล์แท้นะ ตรวจสอบได้ครับ ปุ่ม Engine Start นะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำหมดครับ แล้วก็ตกแต่งลายไม้นะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะ ด้านล่างจะเป็นสีเบจนะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับ กล้องหน้านะครับ กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับ มีให้ครบถ้วนนะครับผม ส่วนหน้าจอเนี่ยตัวนี้เนี่ยอ่า เท่าที่ผมศึกษามานะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาลูกค้าเขาเปลี่ยนหน้าจอมานะครับ แต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ จะดีขึ้นนะ เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี เลยนะครับ แล้วเวลาใส่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ใส่เครื่องเล่นใส่แผ่นดิสเข้าไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีระบบนำทางแม่นด้วยนะครับผมอ่าฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติเลยนะครับ นะฟังก์ชัน media เป็นหน้าจอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวเครื่องเล่นเป็น เจ บี แอล นะครับ Air Auto Duo Zone นะครับ ม่านหลังไฟฟ้า Eco Mode นะครับ อี วี Mode มีให้นะ แล้วก็เบาะคนขับกับคนนั่งข้างๆเนี่ยเบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับแอร์ปรับลมแอร์ได้นะครับ จะมีแอร์นะฮะอ่อนๆนะครับ เป็นช่องระบายอากาศนะครับ ช่องระบายอากาศช่องลมเนี่ย ออกมาให้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าขับขี่นานๆนะครับ รับรองว่าเย็นฉ่ำสบายแน่นอนนะครับ ไม่มีเมื่อยนะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นออปชันที่ Toyota Camry ทำออกมานะครับ แล้วรู้สึกว่าว้าวนะว้าวเลยจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่าในตอนปี สองพันสิบสอง เนี่ยยังไม่มีรุ่นไหนนะฮะที่เขาทำระบบตัวช่องระบายอากาศของตัวเบาะคู่หน้ามาให้นะครับ ก็ Camry เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าแรกๆเลยมั้งนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับเป็นออโต้แบบขั้นบันไดหัวเกียร์เป็นหนังครับ ตกแต่งลายไม้ในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้หนึ่งช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่ครับผมนะ ที่ทิ้งขี้บุหรี่ครับ ที่พักแขนปรับเลื่อนระดับได้เล็กน้อยนะครับ ผมมีช่องเก็บของด้านในนะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเบาะเดิมโรงงานนะครับ ก็ตัวเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมฟอกให้ใหม่ ปรับสภาพให้ใหม่นะครับ รับรองว่าเบาะสวยเนียนกริบแน่นอนนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเขา body สวยอยู่แล้ว โครงสร้างสวยอยู่แล้วนะครับ ก็เหลือแค่ทางบริษัทธออโต้นะครับ หรือว่าทางเราเนี่ยมา built-in มาปรับสภาพด้านนอกด้านในนะครับ รับรองว่าคันนี้สวยเนียนกริบนะครับผมแล้วก็มาดูฝ้า ตัวฝ้าก็สะอาดนะครับผมมีฝ้าเดิมติดตัวรถนะครับสะอาดเลยนะครับผมก็ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอเก็บงานนะครับทำความสะอาดหน่อยนะครับนะที่บังแดดก็มีฟงมีไฟให้สองฝั่งนะครับ มีช่องใส่แว่นให้ด้วย แล้วก็ตัวกระจกมองหลังก็เป็นเลนตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูห้องด้านหลังกัน นี่รถระดับผู้บริหารใช้งานนะครับผม แอร์ตู้หลังมีให้แน่นอนนะครับไม่ไม่ไม่ร้อนแน่นอนครับแอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นๆเลยนะครับไม่มีกลิ่นอับด้วยนะรถเนี่ยเป็นรถที่ลูกค้าใช้งานปกติทั่วไปใช้ทุกวันนะครับผมนะก็ปล่อยออกมาให้นะสำหรับคันนี้นะครับก็รถสวยๆเดิมๆเลยไม่ใช่รถจอดค้างนะครับกลิ่นอับไม่มีนะครับผมมือนะครับจับด้านหลังมีให้สองฝั่งครับไม่มีรอยชำรุดนะครับ ที่พักแขนนะมีช่องเก็บของมีช่องชาร์จไฟด้วยนี่นะครับอยู่ด้านใน นะครับผมที่มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ตัวเบาะปรับได้ครับก็จะเป็นปรับอุณหภูมิแอร์นะครับปรับเปิดปิดม่านหลังไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ นี่นะครับไม่ไม่ใช่แค่คนขับปรับให้นะคนด้านหลังก็ปรับเองได้นะครับเบาะเนี่ยปรับเอนได้นะครับ อ่าปรับเอนได้ปรับขึ้นปรับลงปรับเอนได้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็สามารถ control ในเรื่องของความดังได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดเครื่องเสียงได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเบาะหลังก็นั่งสบายครับกว้างอยู่แล้วนะสำหรับ Toyota Camry เป็นรถที่มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีอยู่แล้วนะครับ นิ่มนะครับอันนี้คือข้อดีที่แบบหลายๆท่านน่าจะชื่นชอบในส่วนของตัว Camry คือเขานิ่มนะครับนิ่มนั่งสบายนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูบอดี้ด้านหน้าบ้างครับผม นี่ นะฮะ ฝาค้ำโช้คต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเครื่องยนต์ไฮบริดเทคโนโลยีไดครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบปั่นพลังงานไฟฟ้าครับคันนี้ สองจุดห้า ลิตร สองพันห้าร้อย ซีซี นะอยู่ที่หนึ่งอ่าอยู่ที่สองร้อยกับอีกเก้าแรงม้านะครับอ่าพอเครื่องอ่าเขาเรียกอะไรเครื่องพลังงานเบนซินเนี่ยทำงานร่วมกับตัวไฮบริดเนี่ยก็จะได้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่สองร้อยกับอีกเก้าแรงม้าครับผมเครื่องยนต์เดิมนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับดูได้เลยนิ่งเงียบนะครับผมนะตามสไตล์ไฮบริดอยู่แล้วนะครับน็อตเดิมเครื่องเดิมไม่มีถอดไม่มีผ่าครับผมนะภายในสะอาดครับรอยเม็ดสีรอย คิว ซี เนี่ยโรงงานก็ยังมีให้เห็นอยู่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส แน่นอนนะครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเพิ่งวิ่งใช้งานไปเพียงแค่ สามหมื่น โลเท่านั้นนะผมส่วนบอดี้โครงสร้างครับเบ้าโช้คหัวน็อตเดิมรอย คิว ซี สวยๆครับเบ้าโช้คไม่มีขี้สนิมเลยนะต้องบอกว่าลูกค้าเก่าก็ดูแลรักษามาค่อนข้างดีเนี้ยบนะครับผมโครงสร้างหลักคานในครับไม่มีแกะครับฝากระโปรงเนี่ยน่าจะมีเก็บงานสีมาบ้างนะครับมีรอยแกะมาแล้วนะครับผมนะแก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับไฟหน้าเดิมนะครับของแท้โรงงานนะคานหน้าเดิมครับผม นะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ โครงสร้างหลักๆ เนี่ยก็เราคัดมาให้เรียบร้อยครับฝากระโปรงแท้สูตรโรงงานตาปั๊มชัดเจนแบบนี้ครับแผงฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ไม่มีรอยอ่าลอกไม่มีรอยลุ่ยนะครับผมสติกเกอร์ด้านบนอยู่ครบถ้วนนะครับ เม็ดอาร์ตชัดเจนทั้งสองฝั่งนะรูด้านในคมๆแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจ หรือว่ากำลังตามหารถ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับผมนะมีเข้ามาแล้วนะปี สองพันสิบสอง สีดำสวยๆ รถบุคคลซื้อสดไม่มีแวตครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับผมเบอร์โทรใต้คลิปรีบโทรมาด่วนเลยนะครับ ก่อนที่ตัวรถเนี่ยจะไม่อยู่ให้ลูกค้ามาดูนะครับ อยากเข้ามา test ขับนะครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงครับ ธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ วันนี้ผมไอทออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ